สวัสดีครับช่วงเดโบก็กับเกม ARBS กันนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นกับดักสังหารโหดโอ้โหซึ่งมีหลายชิ้นหลายอันหลายขั้นตอนมากเลยนะครับนะซึ่งตัวรอบเป้าของเราก็คือน้องหมูนะครับนะซึ่งจะต้องผ่านด่านถึงห้าน้องหมูนะครับนะโดยการตีน้องหมูทุกตัวให้ได้นะครับแล้วจากนั้นก็ตีเครื่องมิเตอร์ตัวนี้นะครับมาให้ระเบิดพอระเบิดปุ๊บเครื่องตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับเครื่องกับดักก็จะไม่ทำงานเครื่องจักรสังหารนะฮะซึ่งพี่โตนั้นจะทำได้ไหมมาดูกันโอ้พวกเราเอาสี่บอสบต้นต่ออยู่แล้วย่าไปจัดการตัวที่หนึ่งนี่โอ้โหเหยียบมันเลยนี่เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับหมูตัวที่หนึ่งเฮ้ยยังไม่ตายนะเนี่ยยังไม่ตายเฮ้ยตายแล้วนะครับหมูตัวที่สองสามว่าไงเออตัวที่สองตายแล้วตัวที่สามตายไหมเอออ่ะโอ้โหข้าโดนดึงช่วยด้วยอ่าเสร็จไปหนึ่งแล้วพวกเราเอาสี่บอสมาต้นต่อจงเจริญอ่าโดนดึงหัวอ่าโอ้โหโอ้โหระวังใบพัดต่อยเทอร์โมมิเตอร์เร็วมันเหลือครั้งสุดท้ายแล้วเครื่องสุดท้ายถ้าตีชนะก็ชนะเรียบร้อยนะครับนะโอ้โห เออเอาสี่มาสามมาต้นต่อจงเจริญอ้อ โอ้แต่ว่าพี่โตนี่มันคงเยอะเกินไปละมั้งเลยชนะด่านนี้ได้สงสัยต้องตัวคนเดียวแล้วแหละอย่างเช่นอ่ะคู่หูนี่แล้วกันโอ้วันนี้ฉันคือหมาป่าอันนี้ก็เป็นกอก้อนนะครับนะหมูกระทิงพุ่นขี้มูกเลือดนะครับนะเอาละภารกิจของเราแล้วก็คือจัดการหมูตัวที่ห้าทั้งห้าตัวให้ได้เอากอก้อนบอกกูไม่ได้ทำอะไรเลยกูโดนลงมากูก็ตกซะแล้วนะครับนะหมาป่าบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูแบกเองนะครับเฮ้ยเอาดิกอก้อนบอกโอ้ฉันทำประโยชน์แล้วนะฉันพ่นขี้มูกใส่หมูตัวที่สองเอาแหละนะครับนะตอนนี้หมูตัวที่สามนะครับมากำลังไล่ขวิดหมาป่าหมาป่าพยายามจะจับจับไม่ทันนะครับนะตอนนี้กอก้อนได้แต่ตกมาตอนนี้หมาป่าโดนดึงไปพระเจ้าแห่เรียบร้อยแม่งเอ้ยทีมไร้คุณภาพนะครับหมูตัวที่สองยังอยู่อยู่เลยเฮ้ยตัวที่สามพูดผิด อ่ะเอาล่ะต่อมาพี่โตกับอันนี้นะครับนะมิโนทอร์นะครับนะโอ้โหเราสองคนมันใจเกเรใช่ไหมล่ะรู้ๆกันอยู่นะครับนะเอาละเว้ยไปนะครับนะฮู้เราสองคนคือคู่หูที่จะชนะเกมนี้ให้ได้เกมล่าท้าโชว์ของเทพเจ้าคอยนี่แน่โอ้พวกเราทำงานกันเป็นทีมย่านี่เสร็จไปหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับโคตรเท่นะครับมานี่เสร็จแล้วตัวที่สองเออไปแล้วมิโนทอร์อ่ะมิโนทอร์ตกนะครับนะเรียบร้อยเออโอ้โหมันมีระเบิดได้ไงวะมันมีระเบิดได้ไงวะเดี๋ยวก่อนนะผมบอกเลยนะครับว่าด่านนี้กูไม่ได้สร้างนะครับนะ เพราะฉะนั้นกูไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่จริงตรงนี้มันเป็นไอพ่นนะแต่ไอพ่นเสียงมันดังไงเวลา cast เกมมันไม่ได้ยินเสียงผมเพราะฉะนั้นผมเลยเปลี่ยนออกมาเป็นไอตัวดึงแทนนะครับนะ อ่าเอาใหม่นะครับนะ ฉันจะกินให้หมดเลยหมูตัวที่หนึ่งตัวที่สองเฮ้ยตัวที่สองหันไปกินหน่อยโอ้หวานบอกจดเฮ้ยนี่นี่กิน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 นี่ตัวที่สองตัวที่สามกินให้หมดเลยพวกเราเออเหลือตัวที่สามเอ้ยกินตัวที่สี่ไปเลยลัดตาไปเลยนะครับนะเออหมดแล้วหมดแล้วอ้ามาจูอะไรดึงฉันช่วยด้วยอ้าววานช่วยด้วยอ่าเรียบร้อยครับฉลามตายวานบอกโอ้วานจะอยู่ตรงนี้แหละไม่ช่วยใครทั้งสิ้นโอ้วานวานโดนดึงวานโดนดึงวานโดนดึงอ๋อนี่โอ้โหวานใช้หางสะบัดว่ะโคตรเจ๋งอ่ะนะครับนะพังเลยเรียบร้อยนะครับแล้วอะไรที่มันยังอ้าวไอหมูนี่ อุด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 รอดได้ไง มึงรอดได้ไงวะเนี่ยนะครับ เอาละครับต่อมาครอบครัวสัตว์เลื้อยคลานเอาล่ะพวกเราจะมาเป็นตระกูลครอบครัวเลยนะพวกเราอ่ะรักกัน ตระกูลเราอ่ะไม่มีแยกเป็นหนึ่งเป็นสองหรอกพวกเรามาทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมใช่แล้วจ้านะครับนะไปนะครับนี่ครอบครัวสัตว์เลื้อยคลานนะครับนะเออนี่กัดไปแล้วนะครับนะโอ้ไททันโอโบอานี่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 เอาละพวกเราจะไปกันเป็นทีมไปแล้วเย้ฮ่ากูตกเป็นคนแรกเลยเออโดนดึงเป็นคนแรกด้วยชิบหายอ๋ออ่ะเออเอาโหบอสใจตายแล้วนะครับนะตอนนี้ไททันโอเวอร์บอกเฮ้เหลือฉันเหลือฉันนี่ฉันจะกัดให้เครื่องมันพังเลยนี่นี่กัดแบบไม่ปล่อยงับงับนี่เออเจอจระเข้ตุนปากเป็ดก็ยังอยู่นะครับอ้าวตกมาตายซะงั้นนะครับเฮ้ยตอนนี้เหลือไอ้หมูนี่เหลือไอ้หมูนี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับไอ้หมูบอกแอบอุดอุดนึกว่าจะรอดซะแล้วนะครับ <laughs> ไอ้หมูตัวนี้แม่งชอบรอดนะหลังเกมมาเนี่ยเออไม่รู้เป็นเพราะอะไร แฮ่พวกเราเหล่าโครงกระดูกรับปอบดาบสุดเจ๋งรุยมันนี่นักรบปอบนะครับนะของเผ่าอินเฟอร์นอล นี่นี่นี่ อย่าเหยียบหัวกูดิกูเป็นกระดูกกระดูกกูบางชิบหายเลยนะเว้ยนะครับนะโอ้ฉันขอโทษแต่เราต้องจัดการหมูให้หมดนี่อ้าโดนดึงไปแล้วนะครับอ๋อโอ้ระวังด้วยที่ดึงมันโหดเอาละตีเครื่องไฟฟ้านี่เดี๋ยวนี้ไม่งั้นกับดักมันยังทำงานอยู่โอ้โหนะครับนะกับดักแม่ง นะครับมันมันพังง่ายเร็วเกินไปไหมวะเนี่ยนะครับนะเออดูดิไอ้นี่ยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ยแหมหวัดดี <laughs> เชื่อไหมว่าฉันเดินไม่ได้เออกูเชื่ออยู่ว่ามึงเดินไม่ได้ มาต่อมานะครับนะเป็นผีหัวขาดที่คุมหมาเหี่ยวหาวนะครับนะโอ้นี่เอาไปกินซะ พ่นพ่นพ่นไปอ่าตัวหนึ่งตกไม่เป็นท่านะครับนะโอ้ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้อ้อคอหักคอหักตัวที่สองตามมานะครับนะส่วนตัวไอ้นี่ว่าไงนะครับผีหัวขาดผีหัวขาดบอกว่าฉันให้หัวของฉันไปกินหมูนะฉลาดไหมเออไอหัวฉันมันหามหาศจรรย์เออหมูบอกกูโดนแดกกูโดนหัวผีหัวขาดแดกคอนะครับนะเอาละโอ้ยโดนดึงแล้วนะครับหัวชิบหายไอ้นี่บอกอ๋อเอาหัวฉันมานะเว้ยโอ้เอาหัวฉันมาเออเอาละเอาเอาตาย <laughs> แม่งเอ้ยนะครับหัวโดนดึงทำอะไรไม่ได้เลยนะครับไอผีหัวขาดถ้าหัวโดนดึงเนี่ย เออต่อมาเจอกับพวกเราหน่อยเป็นไงโกเลมลาวาพวกเราจะกลิ้งลงไปเลยแบบลาวาโกเลมย่าฮ่ามาเลยกลิ้งลงไปแบบหินลาวายี่ฮ่าอ้าโดนดึงชิบหายแล้วตูมตูมเอออ่ะตูมตูมตูมโอ้โหเรียบร้อยนะครับไอ้พวกนี้ได้เปรียบนะฮะเนื่องจากตัวมันระเบิดได้พอมันระเบิดได้มันก็ระเบิดกับดักตรงนี้ได้นะครับนะกับดักก็บางอยู่แล้วซวยเลยพังเลยนะครับนะเอาไม่อยู่พวกนี้อ่ะต่อมาโคซารอกกับอ่ารอดออกนะครับนะเอออ่าร่วมมือกันดูซิจะเป็นไงนี่โยนใส่หมูตัวที่หนึ่งนะครับเสร็จไปแล้วครับภารกิจแรกเอาล่ะต่อมาภารกิจที่สองนะไอ้รอดตามมานะครับนี่เออฉันสับไปทันนี่สับทันตัวที่สามนะครับนะเอาละเว้ยเออเออเอาละเอาละตอนนี้เหลือตัวที่สี่เอาละฉันจะลงไปก่อนนะอ๋อฉันโดนดึงช่วยด้วยรอดอ่า โอ้โหโอ้โหมันจิ้มฉันช่วยด้วยอ่าลอยบอกฮู้แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปช่วยนี่ฉันขอจัดการตัวที่ห้าก่อนเอาละไอหมูตัวที่ห้าเสร็จฉันนี่แน่เป็นไงล่ะอ๋อจ้าโดนดึงเหมือนกันเออไม่ไม่เออมันดึงแขนฉันอ่า เรียบร้อยนะครับ โอ้ต่อมาต้องเจอฉันยานี่พลังหนามสุดโหดซึ่งไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเอาล่ะหมูตัวที่หนึ่งเสร็จฉันนี่โยนทิ้งฮ่าฮ่าฮ่าอะไรโอ้ยโอ้ยล้มล้มแล้วโอ้โหเสียท่าโอ้โหลงแรงเกินไปนี่โยนทิ้งอ่าโดนดึงเออเออเออตายตายนะครับกูบอกเลยต้องมีทีมไม่งั้นมึงไม่รอดนะครับนะดูดิโอ้ฉันห้อยตองแต่งช่วยด้วยเออขาฉันกำลังจะโดนสับแล้วเออเออ อ่าเอาละครับต่อมาทีเร็กกับสเปโนซอรัสนะครับนะ แฮ่หัวหน้าครับหัวหน้านำก่อนเลย โหข้าจะนำก่อนได้ไงล่ะฉันเป็นหัวหน้าแกก็ไปก่อนสิ เอ๊ก็ได้ครับเออตกตายเอาสไปโนซอรัสกูคือยังไงวะนะเอา เอาตัวใหญ่เกินอ่ะเอากิ้งตกลงมาพร้อมหมูเว้ยเฮ้ยเอาเอายังไงล่ะนั่น อ่ะงั้นไม่เป็นไรส่งลูกน้องสัตว์กินเนื้อมายี่ห้า อะโลซอรัสกูลงไปก่อนเพื่อนตายก่อนเพื่อนสิครับรออะไรโอ้โหคาโนทอรัสกูตายนะครับเหลือแต่ไอตัวใหม่ที่มาสดๆร้อนๆนี่มันจับศพตัวละครแล้วครับแล้วก็ทุ่มเลยนี่นี่ว่าจะจะกัดจะจะกัดเออไอจิงเหลนกูตายนะครับนะโหเรียบร้อย เฮ้ยพวกเราคือแก๊งเชียร์ลีดเดอร์แก๊งสตันแมนสุดโหดยี่ห้ากระโดดไปหาหมูเร็วโอ้โหมึงกระโดดข้ามหมูไปประมาณสามสี่ห้าตัวได้แล้วนะเออนี่นี่ฉันติดตัวหนึ่งฉันติดฉันติดฉันติดเป็นไงเป็นไงเป็นไงเออปะจะตูมส่วนตัวที่เหลือเป็นไงนะครับนะส่วนตัวที่เหลือคือตกหมดนะครับนะไม่ได้ใช้อาวุธระเบิดเลยได้ใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับบ้าบอ ไอ้ดำมันเป็นนักสู้ที่ดูของแค่ปาดเปรียวและไอ้ยากุซ่ามันเป็นนักซิ่งนะครับนะโอ้โหพวกเราวิ่งไปแม่งอย่างกับฝูงซอมบี้นะครับว้าว แล้วกูได้ยินเสียงแปะแปะแปะ ลุมตีหมูแล้วนะครับ เออแล้วกันนะอ่ะอ่ะพวกเราจะมีใครรอดตกลงมาได้สักคนไหมเนี่ยเออฉันรอดฉันรอดฉันคือยากุซ่าอ่าที่โดนหมูขวิดตายนะครับ หมูบอกโอ้ยพวกนี้แม่งกระจอกชิบหายเลยนะครับเนาะ มนุษย์แม่งก็โคตรกาก I am Freddy นะครับเฟรดดี้มากับหัวหน้าใหญ่สุดของไดโนเสาร์กินพืชนะครับนั่นก็คือแบคิโลซอรัสว้าโอ้เท้าหน้ากระทืบสุดโหดนะครับนะเฟรดดี้ตอนนี้กูบอกแฮ่ฉันจะเอาหนังหมูไปทำเออเออกระเป๋าเอาเอ้ยหัวหน้ากูตกลงมาเอาหัวหน้ากูตายอ่ะกูโดนดึงเออเรียบร้อยนะครับโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหไปกันแบบมั่วนิ่มมากนะครับพวกนี้โอ้โหหมูยังเหลือรอดครบทั้งสองตัว ไหนลองกอริลล่าดูดิกอริลล่าจะต่างจากนี้หรือเปล่าโอ้โหนี่ดีมากับทอทอบอกอู้ข้าคือกอเทพเจ้าไกวเราโยนค้อนใส่นี่โอ้โหมึงโยนใส่กูด้วยรู้หรือเปล่าเนี่ยอ้าวอะไรวะเนี่ยอ๋อโดนดึงโดนดึงอ่ะเออโดนจิกโดนจิกโอ้โห หัวหน้าครับเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยแป๊บหนึ่งนะครับนี่โยนค้อนใส่หมูตัวที่ห้าครับนะเรียบร้อยเอาล่ะเหลือแต่เครื่องทำงานไฟฟ้าของมันนี่เนี่ยโยนไปดีทีเดียวนะครับโอ้โห เฮ้อเฮ้อผมช่วยหัวหน้าแล้วนะเฮ้อว่าแต่หัวหน้าอยู่ไหนอ้าวหัวหน้าคุณตายคาเครื่องนั้นปะถูก อ่ะต่อมาเราลูกตุ้มกับสไปดี้นะครับนี่ดึงหมูมาตีเลยเฮ้ยพวกเราไม่ต้องลงไปเฮ้ยกูบอกไม่ต้องลงไปอู้กูกูลงไปแล้วดิจะให้ทำยังไงนะครับเราลูกตุ้มบอกอ๋อก็ลงมาแล้วนะครับนะเออเออดึงไปดิเออเอาแย่งหมูกันเอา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 มึงแย่งกันทำไมล่ะเอาตายหมดเลยทีนี้เอาเอาเอาเหลือแต่ลูกตุ้มทีนี้เอาเอาลูกตุ้มโดนดึงชิบหายนี่นี่บอกโอ้ฉันจะตีหมูฉันจะตีหมูอ้าตัวอะไรดึงกูอ่ะตายนะครับโอ้โหติดเป็น ยางเหนียวตุ๊กแกติดตึบนะครับนะติดทนนาน <laughs> ใครที่อยู่ในนี้คือมึงไม่มีทางลงมาได้กูบอกเลย โอ้พวกเราจำคำฉันไว้ให้ดีเราคือหน่วยรบกรุงทรอยอาคิลิสย่า เอาแล้วเว้ยหน่วยรบอาคิลิสแล้วเว้ยนี่จับหมูมาตีนะครับนะโอ้ไปเร็วสู้เพื่ออาคิลิสโอ้โหกระโดดไปตายหมดนะครับไอชิบหายนะครับนะเฮ้ยไอพวกลูกน้องโง่เฮ้ยตอนนี้นี่ข้าทิ้งโล่กับดาบโชว์เลยเลยนี่ให้ดูนี่อ้าโดนดึงไอชิบหายแอะตายแม่งเกือบเทแล้วเกือบเทแล้วตอนนี้เหลืออะไรเอาเหลือมามาบอกฮี่กบกบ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 ผมจะต้องรอดผมจะต้องรอดอ่ะตายนะครับแหม่มเอ้ยไม่มีใครรอดสักคน อ่าผมรู้แล้วเจ้าตัวอะไรสู้นั่นก็คือนักรบยุคเก่ายังไงล่ะถึงจะสู้ได้มันมีแค่พวกเราเท่านั้นแหละถึงจะสู้สิ่งนี้ได้เออถ้าพวกเราร่วมมือกันนี่นักรบยุคเก่าอาคิลิสเออนักรบคนป่าโรมเออนักรบอัศวินมาหมดนะครับนี่นี่เออพอพวกเรามีโล่สุดเจ๋งนี่ดูฉันกระโดดสินี่แยกขาให้ดูเลยแล้วก็เออตายนะครับนายชิบหายนะครับนะเออเอาละตอนนี้ยังมีนักรบกรุงโรมแล้วก็นักรบสปาร์ตันอย่างกับฉันนี่ดูฉันเป็นตัวอย่างเออหัวโล้นโชว์เลยนะครับนะเออต่อมาเหลือแต่นะครับมนุษย์คนป่าเอฟอัพดูมันเออลงแรงเกินไปนะครับหัวทิ่มสักลงมาเลยนะครับนะดูขาฉีกกันแบบ ดูนี่บอกอู้ชาวล็อกเว้ยชาวล็อกอะไรมึงตาย อ่าเอาละครับต่อมาเจอกับก็อดซิลล่านะครับซึ่งก็อดซิลล่าคราวนี้มาแบบร่างใหม่นะครับนะเนื่องจาก ARBS นะครับมีปัญหาในการเอาเอาเวิร์กช็อปเข้ามานะครับก็เลยต้องลบแล้วโหลดใหม่ทั้งหมดนะครับนะซึ่งก็ได้ตัวใหม่มานะครับนะเอาละมาดูกันนะครับปิดฉากนี้เป็นไงตูมโอ้โห ก็อดซิลล่าคือผ่ากลางนี่นี่มีสายฟ้าด้วยเอาดีเอาดีพ่นสายนี่ตายหมดเลยนะครับนะแรงมากเจอก็อดซิลล่าร่างใหม่กูหน่อยเป็นไง เออนะครับประมาณนั้นแหละ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นโอ้โห กับดักสุดโหดนะครับนะเออดูแรดโอ้โห โอ้โหนี่มันฝูงแรดซอมบี้ที่หิวกระหายหมูนี่หว่าแต่ก็ตายกันหมดนะครับนะเออก็ต้องจบไปเท่านี้แหละนะครับกับกับดักอะไรก็ไม่รู้นะครับนะซึ่งก็สนุกดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะโอเคก็นะรอติดตามคอนเทนต์ต่อไปแล้วกัน ARBS ก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย